ราศีดังต่อไปนี้นะคะ หากคุณมีความมุ่งมั่นและอดทนเชื่อมั่นในความดีของตัวเอง และความสามารถของคุณเองคุณจะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ราศีแรกนะคะ ราศีเมษค่ะ วันนี้คุณจะติดต่อการงานต่างๆเนี่ยได้ดั่งใจหวัง และจะได้รับความร่วมมือจากลูกน้องบริวาร ราศีพฤษภค่ะ ถึงแม้ว่างานคุณจะเยอะงานจะยุ่งนะคะ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไปติดต่อการงานใด ๆ คุณก็จะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ราศีเมถุนช่วงนี้รายได้ดี และมีเพื่อนมีพี่น้องที่ช่วยเหลือกันดีค่ะ ราศีกรกฎค่ะ วันนี้คุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จได้ดั่งใจหวัง ราศีสิงห์ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกดดันขอให้คุณยิ้มสู้และอดทนเอาไว้นะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ถึงแม้ว่างานจะเยอะงานจะยุ่ง แต่ขอให้คุณอดทนทำกันต่อไปนะคะ สู้แล้วรวยค่ะ ราศีตุลวันนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีค่ะ จะทำให้คุณมีความสุขใจและสบายใจและได้รับข่าวดีจากเรื่องความรักหรือเรื่องการเงินด้วยนะคะ